โอ้ยเขาด่า
ไอ้หน้าหีไอ้ลูกหนีไอ้เหี้ยเสี่ยว
ไอ้สัตว์แหลมมีที่เดียวทางสเก็ตอยู่กู
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปเล่นแบบนะที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดโดยฝีมือคนไทย นั่นก็คือ map สยามสแควร์เย้ บอกเลยว่าเขาทำเหมือนจริงมากๆเลยนะทุกคนซึ่งมันสามารถเปิดไมค์คุยกันได้ด้วยนะส่วนมากนะคะในแชทก็จะมีแต่คนด่ากันนะคะเดี๋ยวเราจะไปแอบฟังคนอื่นด้วยว่าเขามาพูดคุยอะไรกันในแบบนี้จะไปดูแล้วมีคนมาจีบกันหรือเปล่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีร้านอะไรบ้างแล้วมันเหมือนจริงเหมือนแบบของแท้ไหมอะไรเงี้ยแบบจ้าบของแจ้จ้าบของแจ้จ้าบของแจ้และจ้าบของแจ้ไปเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเอ้ยร้านนี้คือร้านแว่นตาเฮ้ยร้านแว่นตาท็อปเจริญอันนี้เป็นอะไร ออฟชลอด มันคือร้านแว่นอะไรวะ เนี่ยทุกคนเอ้ยมันท็อปเจริญลดสูงสุด 90% นะคะเอ้ยใครอยากได้แว่นกันแดดบ้างช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าไปไหนเนี่ย เฮ้ยไอ้เดินไปดูอีกร้านนึงดีกว่าเฮ้ยอันนี้อะไรอะเหมือนสตาร์บัคเลยเขาอ่านว่า Bacon Hair ซึ่งปกตินะคะโลโก้ของร้านสตาร์บัคเนี่ยมันจะเป็นเหมือนรูปนางเงือกไซเรนใช่ปะอันนี้เป็น Bacon Hair เอ้ยเขาครีเอทีฟดีว่ะพี่ชอบอะเออแต่ตรงนี้นี่มีร้านอะไรบ้างอุ้ยมีเพลงสั่งกาแฟด้วยสั่งกาแฟได้ด้วย โอ้โหครัวซอง90แพงไปไหนอะค่าแรงขั้นต่ำ300ครัวซอง90แล้วนะคาปูชิโน่150ลาเต้150มอคค่า150อเมริกาโน่150เออเอ้ยอันนั้นพนักงานหรือเปล่าพนักงานคะโอเคยืนคุยกับเครื่องทำอยู่นะคะไม่ทำให้นั่นเอง มันร้านมันดูเหมือนจริงอยู่นะเอ้ยมีเมนูอะไรต่างๆด้วยอะแต่เขียนเบคอนหมดเลยคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันเอ้ยอันนี้เป็นร้านอะไรอะ Century ร้านนี้มันมีด้วยเหรอวะทำไมไม่เคยเห็นเอ้ยมีเพลงด้วยว่ะติดลิขสิทธิ์ค่ะจบใช่ชุนีแซบอยู่นะเฮ้ยเป็นร้านแบบเฮ้ยจริงๆมันมา roleplay ได้เลยนะเนี่ยเอาดีๆเอ้ยร้านนี้คุณร้านที่ทุกคนจะต้องเคยกินที่นี่มันเขียนว่าอะไรแมนเฉยเหรอไม่ใช่แมนสลิวแมนสติลแมนสลิว ใหม่ไอติมช็อกโกแลตมิ้นท์20 บาทโอ้ยได้อยู่ไหนมีคนขายไหมคุณพี่พนักงานอยู่ไหนคะเฮ้ยเราอยากกินน่ะแก้วละ20 บาทชาเรมอนเอาดีๆป้าถ้าไปเปิดจริงๆนี่ฉันอยากกินอยู่นะน่ากินน่ะมีคนเขายืนคุยกันด้วยว่าไปแอบฟังค่ะ เขายืนคุยกัน ผู้ชายเขายืนคุยกัน
อะไรครับ
เฮ้ยร้านนี้พี่แป้งเคยเข้านะคะทุกคนจริงๆเคยซื้อเสื้อผ้าจากร้านนี้ด้วยนะตอนไปสยามอะแต่จริงๆร้านมันชื่ออะไรวะพี่ลืมอะแต่ในนี้เขียนว่า My Block เฮ้ยข้างบนมีเสื้อผ้าป่ะถ้ามีเสื้อผ้านี่เหมือนจริงเลยนะ ไม่มี แต่ว่าเป็นร้านแบบเป็นร้านเกมแทนจริงๆร้านนี้เป็นร้านเสื้อผ้านะพี่แป้งชมเคยซื้ออยู่ เฮ้ยแต่ร้านสีชมพูอ่ะชอบอ่ะร้านแบบเนี้ย เขาคุยกันแล้วเฮ้ยเขาทะเลาะกันปะวะไปดูก่อน
ไม่เหรอครับ
มันเกรียนอีพวกนี้มันเกรียนว่ะ โอ้สยามสแควร์
เป็นคนต่างประเทศเหรอครับ
โอ้โหแล้วดูชุดอีนี้
พูดเอ้ยหรอครับพูดให้หน่อยดิพูดเอ้ยพูดให้หน่อย พูดให้หน่อย เฮ้ยพูดให้กูหน่อย
Aren't that you made that T-shirt by yourself though?
I just made it by myself.
โอ้ยสำเนียงได้
Thank you, thank you. I just break it down, but for your heart on the strike, for free, understanding and free now.
อุ้ยแต่สำเนียงเขาดีเหอะอ่ะเราไปร้านอื่นดีกว่าหมดแต่ฟังคนอื่นก็คุยกัน มีอะไรให้กินบ้างอุ้ยอันนี้ร้านชานมค่ะชานมไข่มุก brown sugar เอาจริงๆพี่แป้งชมว่าแบบนี้มันต้องเล่นแบบ roleplay ไว้ทุกคนแบบต้องมีคนแบบไปเป็นพนักงาน แล้วก็คุยกันเดินเหมือนช้อปปิ้งอะไรแบบเนี้ยแต่แบบมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะทุกคนเข้ามาน่าจะไม่ lag กันนะ อันนี้ร้านไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ มีพนักงานหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นพนักงานมีสวิว มีสลิว แมนสวิว แมนสกิล ไหนดูซิร้านนี้อะไรอ่ะ อันนี้เข้าไม่ได้อ่ะทำไมพี่เข้าไม่ได้ร้านเนี้ยต้องกดเปิดปะ ร้านราเมงอยากกินราเมงอ่ะ โชยุราเมง 80 Robux โทคัตสึ 90 Robux โอ้ยร้านอาหารญี่ปุ่นน่ากินมาก แต่เข้าไม่ได้อ่ะอุ้ยเสียดายอ่ะ หรือว่าเขายังสร้างไม่เสร็จปะวะแก เฉาก๊วยชากังฟู ปกติมันมีแต่ชากังลาวไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยมีตู้เต่าด้วย เต่าบิน อันนี้คืออะไรกบบิน โอเค อยากกินอ่ะ เราไม่สามารถซื้อได้เลยว่ะแก เราไม่มีเงินอ่ะ อยากกินอ่ะ ร้านกบบินหอยเฉาก๊วยชากังฟูนะคะน่าทานอยู่นะเอาจริงๆแต่ไม่มีเลยอ่ะเฉาก๊วยชากังฟูไหนพี่ลองกดดิมันจะมี เฮ้ย มันกินได้เลย เนี่ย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 เฮ้ย เดี๋ยวลองกินได้ป่ะ เดี๋ยวพี่แป้งชมลองกินก่อน เดี๋ยวลองกินดิ โอ้โห แม่งเอาไปทั้งถ้วยเลยกินไม่มีการตักอะไรใดๆนะ กินทั้งถ้วย งับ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 เฮ้ยแสดงว่าไม่ต้องใช้เงินเหรอ อ้าวจริงป่ะอันเนี้ย เนี่ย ไหนดูสิไหนลองกินก่อน ไหน อ๋อ กินได้ฉันสั่งอุ้ยมีเสียงกินด้วยนะ น้ำปงน้ำฉันสั่งน้ำอะไรมาวะ ยังไม่รู้ใช่ไหมไม่ได้กดเลือกเลยว่าตัวเองสั่งน้ำอะไรมาโอ้ยเสียดายอ่ะ อยากไปกินหมี่สวิวอ่ะ โอ้ยมีเพลงด้วยมีเพลงด้วยเพลงจีนเพลงจีน เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพลง เราก็ต้องเออนี่นี่อ่ามีเสียงเพลง ดีไอวอและวอไอดีนะก็ชิงชงชิงชิงชิง เธอรักฉัน ฉันรักเธอ แล้วก็เธอรักฉันรักเธอ <laughs> มีสวิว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 แล้วมีสวิววิววิว อันนี้เป็นเพลงจีนจริงนะเว้ยทุกคนแต่มันไม่ได้ร้องแบบพี่นะแต่จริงเพลงจริงมันร้องอย่างนั้นเว้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะแกมีปูอยู่เดินสยามสแควร์ มีปูเดินสยามสแควร์ เฮ้ยอันนี้เขายังเตาะสาวไม่หยุดเลยว่ะตรงเนี้ยแต่พี่ชอบเลยเดินบิดไปบิดมาตรงนี้ ขอเดินหมี่สวิวแป๊บหนึ่งนะคะอยากกินไอติมช็อกแมนไหนลองกินก่อนแบบทำไมไอติมมันแปะหน้าฉันแบบนี้วะบุ๊บโอ้เออ ดีจริงๆ เฮ้ยมีร้านก็แบบโอ้เขาด่า
หน้าหีไอ้ลูกหนีไอ้เหี้ยเหลี่ยว
ไอ้สัตว์แหลมมีที่เดียวทางสเก็ตไอ้หัวกู
เอาเอา
อะไรกูบอกว่า
เขาทะเลาะกันเขาทะเลาะกันเขาทะเลาะกัน
พี่กลัวเฉยเลยเยี่ยมมึงไม่กล้ามาแหลมจริงเลย
เอ้ยเขาแลบด่ากันเขาแลบด่ากันเอาเออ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 
แชร์มาเปล่ากูไปจริงเราแชร์ไปดิแชร์ไปดิแชร์ไปเปล่าแชร์ไปเปล่าหน้าหีมึงแชร์ไปเปล่าลูกมึงแชร์ไปเปล่า
One hour later.
มึงเอาเฟซมามึงเอาเฟซมึงมาเฟซมึงมามึงเอาเฟซมามึงเอาเฟซมาไอ้ลูกไอ้ลาวที่ลาวลูกหลี
พี่แป้งชมถึงกับว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เซ็นเซอร์ไม่ทันเลยค่ะน้องค่ะนี่ไอวอละวอไอนี่นะคะซิงซะแต่เราชอบนะคนทะเลาะกันเฮ้ยมีร้านเครื่องสำอางด้วยแต่ไม่มีอีฟแอนด์บอยเหรออุ้ยเรามีเครื่องสำอางเต็มเลยอะ เราไปเขาจะเขายังด่ากันไม่อยู่เลยแกเขายังด่ากันอยู่เลย
กำลังสเก็ตไงมึงเข้าใจอะไรยากวะ
โอ้เขายังคุยไม่เสร็จเลยว่ะเอ้ยทุกคน นี่มันมีนี่ด้วยนะคะทุกคนคือรถไฟฟ้าใต้ดินเหรอมันใช่รถไฟฟ้าใต้ดินหรือเปล่าเดี๋ยวพี่แป้งลองเดินไปดูก่อนมันคือ MRT หรือรถไฟฟ้าปะอุ้ยนี่ไงไปชานชลา ลาเฮสซาลาอะไรคือลาเฮสซาลา แอนเซลาเซลาเอ้ยจริงๆเขาสามารถทำ map ให้มันไปได้มากกว่านี้จริงๆนะเว้ยพี่ว่ามีไอวอระวอไอนี่สมมติถ้าเราไปเต้นท่านี้ตรงโดงที่เขาเต้นกันไปอยู่เนี้ยไปดิเขายังไม่แยกเราไปฟังต่อ
บอกคนอื่นสิสอบตัวอีกยังตัวเองอ่ะ
ไอ้หน้าหีสภาพตัวอะไรก็มึงซิปไง
ว่าเขาทะเลาะกันไม่หยุดเลยอ่ะทุกคนจริงๆเอาจริงๆมันก็ ไม่คิดว่ามันจะเดือดขนาดนี้นะแบบนี้เนี่ยแต่กลายเป็นว่าคนทะเลาะกันเยอะมากแต่คนน่ารักน่ารักคุยกันก็เต็มเลยเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับแมปสยามสแควร์ที่พี่แป้งชมพามารีวิวพาเดินเล่นกันนะคะซึ่งบอกเลยว่ามันสามารถเปิดไมค์ได้ก็จริงแต่ก็มีคนที่มาทะเลาะกันเองเยอะมากๆเลยนะคะด่าแบบสุดยอดเลยนะคะใครที่รำคาญว่ามีคนด่ากันก็ปิดเสียงไปได้นะคะแต่อย่าไปด่าเขานะคะเสียงโดนแบนนะคะทุกคนแป้งว่ามันสนุกดีนะคะทุกคนใครนะที่ชอบคลิปนี้นะอยากให้พี่แป้งไปเล่นแบบไหนอีกนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่แป้งด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย